หอเจ้าฟ้าเมืองลอยก่อหรือหอคำกันตรวดีหรือหอหนาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 พระราชวังหรือหอคำหลายแห่งในรัฐกยาถูกทำลาย โชคดีที่หอคำกันตรวดีรอดพ้นจากอำนาจการทำลายล้างของสงคราม ปัจจุบันจึงกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมโบราณของชนเผ่ากยา เริ่มแรกหอเจ้าฟ้าเมืองลอยก่อถูกสร้างขึ้นในภูมิภาคซอลอน แต่ประชาชนลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะการคมนาคมที่ไม่ดี ดังนั้นเจ้าฟ้าเจ้าขุนลีจึงได้ย้ายหอคำมาที่เมืองลอยก่อในปี 2455 และได้เฉลิมฉลองพิธีเปิดหอคำในปี 2462 เจ้าขุนลีถึงแก่กรรมในปี 2473 ทายาทของพระองค์คือเจ้าราวีและเจ้าหลัง ซึ่งได้ถึงแก่กรรมในปี 2521 หลังจากนั้นหอคำหลังนี้ตกเป็นของเจ้าลาฟาลูกชายของพระองค์และลูกสาวเจ้าเกมาวดี ต่อมาในปี 2537 ทายาทได้บริจาคหอเจ้าฟ้าเมืองลอยก่อให้เป็นวัด เพราะหากไม่ทำเช่นนี้ รัฐบาลในขณะนั้นพยายามที่จะทำลายสัญลักษณ์ของเจ้าฟ้าเมืองลอยก่อให้หมดสิ้น ปัจจุบันหอเจ้าฟ้าเมืองลอยก่อจึงกลายเป็นวัดหอจี